จัดงานครบจบที่เดียว อี พี นี้ เราจะพาทุกท่านไปชม พื้นที่จัดงานภายในอาคาร ห้องชัยพฤกษ์ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ ห้องชัยพฤกษ์เป็นพื้นที่จัดงานภายในอาคาร ขนาดความกว้าง สิบสาม เมตร ความยาว ยี่สิบ เมตร โดยประมาณค่ะเหมาะสำหรับจัดงานได้หลากหลายประเภท รองรับผู้ร่วมงานได้ตั้งแต่จำนวน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ท่าน สามารถตอบโจทย์งานได้ทุกรูปแบบ ในแบบ New Normal โดยเราคำนึงถึงความปลอดภัย และการเว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการจัดงาน รวมถึงยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ในส่วนของโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ขนาดความกว้าง สี่ เมตร ความยาว สาม เมตร เวที ขนาดความกว้าง ห้า เมตร ความลึก สี่ เมตร ความสูง ศูนย์จุดห้า เมตร รวมถึงโพเดียมแท่นยืนบรรยาย ระบบไฟฟ้า ระบบเครื่องปรับอากาศ ไมโครโฟน ลำโพง ระบบแสงสีเสียง และห้องน้ำภายในอาคาร แยกฝั่งชายและหญิง รวมจำนวนกว่า ยี่สิบเอ็ด ห้อง อีกทั้งยังมีลานจอดรถที่กว้างขวาง ไว้รองรับสำหรับผู้ที่มาร่วมงาน นอกจากนี้เรายังมีบริการอาหารและเครื่องดื่ม เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาใช้บริการอีกด้วยนะคะ ห้องชัยพฤกษ์ยังได้รับรองมาตรฐานสถานที่จัดงานประเทศไทย ในประเภทห้องประชุม รวมถึงได้รับรองมาตรฐานความปลอดภัย ด้านสุขอนามัยเพื่อนักท่องเที่ยว โดยนักท่องเที่ยวในประเภทนันทนาการ และสถานที่ท่องเที่ยวอีกด้วย ซึ่งทางอุทยานหลวงราชพฤกษ์ได้ปฏิบัติเน้นย้ำมาตรการเฝ้าระวัง และป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดค่ะ อีกทั้งงานบริการจัดเลี้ยงและใช้สถานที่ยังมีการทำความสะอาด พื้นที่การจัดงานภายในอาคารทุกๆครั้ง ด้วยการพ่นละอองฝอย ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคก่อนการจัดงานและหลังการจัดงาน และทำความสะอาดผ้าคลุมโต๊ะ ผ้าคลุมเก้าอี้ ด้วยการอบความร้อนเพื่อฆ่าเชื้อโรค อีกทั้งยังมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดบริเวณที่มีการสัมผัสบ่อยๆ เช่น มือจับประตู โต๊ะ ไมโครโฟน และโพเดียมแท่นยืนบรรยาย เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ เพื่อความปลอดภัยแก่ผู้ใช้บริการ และเพิ่มความมั่นใจในการจัดงานของลูกค้าในทุกๆครั้งด้วยค่ะ หากคุณกำลังมองหาสถานที่แห่งความประทับใจ ให้อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ ได้ดูแลนะคะ จัดงานครบจบที่เดียวไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สำหรับ อี พี หน้า งานบริการจัดเลี้ยงและใช้สถานที่ จะพาทุกท่านไปชมพื้นที่จัดงานที่ไหนอีกบ้าง ภายในอุทยานหลวงราชพฤกษ์ รอติดตามชมกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในช่องราชพฤกษ์เซอร์วิสนะคะ